ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าปนัดดาจันทร์อุดรนะคะ ศูนย์เยาวชนเพื่อโอกาสนะคะ ทีมชม ศูนย์เยาวชนเพื่อโอกาส ป้าปนัดดาจันทร์อุดรนะคะ ค่ะ การที่ออกมาทำความดีที่ป้าต้องแถลงนะคะ ป้าก็ ทำมานาน แต่ว่าป้าเชื่อว่าทุกคนตามที่ป้าศึกษาและก็ สามารถสำนึกที่การทำความดีของป้ามา ยี่สิบห้า ปี ป้าเชื่อว่า มนุษย์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของป้าดานะคะ ประชาชนผู้ ผู้ที่ ก็มาแหละหลายรูปแบบอะค่ะ ผู้มีเมตตาก็โอ้โห ก็ต้องสาธุ ผู้ที่ว่าละโมบโลภมากคนที่ไม่รู้จักคำว่าดี ไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่รู้จักคำว่า เอ่อ เอ่อ สามัคคี ขึ้นชื่อว่าแบบเห็นแก่ตัวเห็นจะได้อะ เห็นจะได้เห็นแก่ตัว เห็นแต่ตัวเองแบบว่า ป้าทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเพื่อกระจายไปทั่วนะคะ กระจายไปให้เป็นส่วนรวม แบ่งปันคนละเล็กละน้อยถึงได้ของมาก็ต้องแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึง แต่แต่ทุกคนที่มารับของแจกมารับอะไรนี่ส่วนมากจะละโมบโลภมากอยากได้เยอะๆเอ่อพอพอได้น้อยก็จะก็จะ นินทาให้ร้าย การทำความดีประเภทคนที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะทำดีไม่ได้ เขาจะไม่เข้าใจคำว่าดีด้วยนะคะ เข้าใจ เขาไม่เข้าใจคำว่าดี คำว่าเผื่อแผ่ คำว่าเมตตา คำว่าเสียสละ คนคนเดียวที่เสียสละด้วยแรงกายแรงใจและเหน็ดเหนื่อยที่คนคนหนึ่งที่ทำอยากให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีเข้าใจในความสามัคคีความดีความแบ่งปันความอยู่ร่วมโลกอะค่ะ ค่ะ ป้าก็ต้องมาแถลงเพราะว่าป้าประสบการณ์ชีวิตเข้ามามากมาย บางครั้ง ครอบครัวป้าก็ท้อ ท้อกับความดีที่แม่อดทนทำ เอ่อ ลำบากลำบนนั่งแพ็คของนั่งทำกับข้าวนั่ง เอ่อ จัดของเรียงของ จะนอนตรงนี้นั่งทำทีสองทีสาม ตื่นเช้ามาก็เตรียมแจกได้มาก็แจกทานไป ให้ให้กับคนยากคนจนเข็นไปแจกตรงนั้นตรงนี้ตามชุมชน ก็เขาก็ไม่เข้าใจว่าแม่จะลำบากนะ แม่โง่หรือว่าแม่ อะไรทำนองนี้ บางทีก็ต้องสอนลูกว่าความดีเป็นของเราเราทำไปเถอะ คนมันหลายประเภท คน คนละโมบโลภมาก คนเห็นจะได้ คนนินทา คน อะไร เอ่อ ทำดีมันก็เหมือนเปรียบว่าเราเป็นคนโง่ โง่อยู่ได้มามาเหนื่อยทำไม มาทำดีทำไม เป็นคน เออ แต่ถ้าคนเข้าใจว่าคุณธรรมความดีศีลธรรมอันดีความดีงามกุศลผลบุญเนี่ยทุกคนก็จะปิติยินดีกับการทำความดีนะคะ การทำความดีนี่เราต้องปิติเราต้องส่งเสริมเราต้องเสียสละเราต้องรู้จักมีเมตตาเป็นหลักธรรมะเป็นหลักความดีเป็นหลักศาสนาเลยค่ะคือว่า ก็การที่ป้าดาป้าปนัดดาทำมาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนหวนคิดว่าเอ๊ะทำไมป้าปนัดดาทำทำไมทำความดีเอ๊ะทำไมแจกแล้วแจกอีกทำไมเออโง่โง่หรือฉลาดหรืออะไรเออไปเอามาแจกทำไมอะไรทำไมเออคืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการให้รู้จักเสียสละรู้จักการทำความดีรู้จักอยู่ในหลักธรรมคนเรา เบื้องบนเขาบันทึกไว้แล้วแหละ เขาบันทึกเขามีสมุดบันทึกไว้ คนประเภทไหนเพศไหนเนี่ย ป้าบางทีบางทีป้าก็ท้อป้าไม่อยากทำ เวเวลาป้าไม่อยากเวลาป้าคิดว่าจะไม่ทำมันเหมือนว่ามีอะไรมาแว่วเข้าหูทำเถอะช่วยงานเทพงานเบื้องบนเหมือนเหมือนกับป้าเนี่ย ชีวิตนี่เขาสั่งมาให้ให้มาทำกุศลทำความดีเออ ก็ถึงบอกว่าคนเราเห็นคนทำดีก็ต้องส่งเสริม ก็ต้องปิติยินดีต้องเชื่อว่ามนุษย์เวียนว่ายตายเกิดนรกสวรรค์มีจริงดีชั่วมีจริงบาปบุญมีจริงนะคะเราสะสมความดีเราสร้างบุญสร้างบารมีให้ทานทานทานบารมีเขาเรียกทานบารมีขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะบารมีสามสิบทัศ ทุกทุกคนยึดมั่นกับคุณงามความดี ตาม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนได้แนะแต่ใครล่ะจะเอามาปฏิบัติใช้ทุกคนก็หลังความตายก็จะได้รู้ว่าโอดโอยโอยลงนรกแล้วเหรอกูนี่กูทำไมเออกูไม่ได้ทำบุญทำอะไรไปก็จะได้รู้หลังความตายนะคะก็ถึงบอกว่าได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ได้เกิดมาเพื่อสะสมบุญสะสมความดีสร้างคุณงามความดี นะคะ คนที่ล้มล้างคนดีนะคะคือเปรียบเหมือนว่าคนรู้จักความดี